บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
人说山西好风光，地肥水美无故乡。
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ 83 นะครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ เพลงภาษาจีนที่คุณผู้ฟังได้ยินในช่วงเปิดรายการนั้น เป็นเพลงพื้นเมืองที่พูดถึงมณฑลซานซีของประเทศจีน เนื้อเพลงบอกว่าซานซีมีทิวทัศน์สวยงาม พื้นดินอุดมสมบูรณ์ สายน้ำงดงาม กลิ่นธัญพืชหอมขจรกระจาย และยังพูดถึงหนุ่มสาวของมณฑลซานซีด้วยนะครับว่าขยันขันแข็งทำงานอย่างไม่กลัวเหน็ดเหนื่อยครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเดินทางไปยังมณฑลซานซี พร้อมกับเจ้าของเสียงร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งถ้าไม่บอกก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นนักร้องคนไทย คือคุณนิดาวันอัศวทวีโชค หรือนิด The Voice Thailand พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้ ผมจึงขอนำเรื่องราวของมณฑลซานซี มาเล่าสู่กันว่ามณฑลแห่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากพื้นที่ซึ่งเคยมีปัญหามลภาวะเลวร้ายที่สุดในประเทศจีน มาเป็นพลังทางเศรษฐกิจแบบใหม่ได้อย่างไรครับ
站在那高处往上一望，你看那汾河的水呀，哗啦啦地流过我的。
ครับเมื่อพูดถึงมณฑลซานซีหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อของมณฑลนี้นะครับ หลายคนสับสนมณฑลซานซีกับมณฑลซานซีซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงที่มีชื่อเสียงของจีนในอดีตอย่างฉางอานหรือซีอานซะด้วยซ้ำก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับมณฑลซานซีกันก่อนดีกว่าครับว่าซานซีนั้นตั้งอยู่ในเขตที่ราบสูงทางภาคเหนือของประเทศจีน ชื่อของซานซีนั้นแปลว่าทิศตะวันตกของภูเขาโดยภูเขาในที่นี้ก็หมายถึงภูเขาไท่หังซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาสำคัญทางภาคเหนือของประเทศจีนครับ ที่ตั้งของมณฑลซานซีนั้นทิศเหนือติดกับเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน ทิศใต้ติดกับมณฑลเหอหนาน ทิศตะวันออกติดกับมณฑลเหอเป่ยและทิศตะวันตกติดกับมณฑลซานซีซึ่งมีชื่อคล้ายๆกันจนหลายคนสับสนนะครับ โดยมณฑลซานซีที่คุณสุภชัยเพิ่งเดินทางไปนั้น มีเมืองเอกก็คือเมืองไทหยวนส่วนมณฑลซานซีที่อยู่ติดกันนั้นมีเมืองเอกก็คือเมืองซีอานครับ
ครับคุณวริศความสำคัญของมณฑลซันซีคือเป็นแหล่งผลิตถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน โดยมีปริมาณถ่านหินที่ขุดพบมากถึง1ใน 3ของถ่านหินทั้งหมดในจีน นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุสำคัญมากกว่า 120 ชนิด ที่อยู่ใต้พื้นดินของมณฑลนี้ แต่ว่าอุตสาหกรรมถ่านหินและเหมืองแร่นี่เองทำให้มณฑลซันซีเผชิญกับปัญหามลภาวะอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือน้ำ โดยในการสำรวจแทบทุกครั้งจะพบว่ามณฑลซันซีมีมลภาวะเลวร้ายที่สุดในประเทศจีนครับ ทว่าทุกวันนี้สภาพอากาศของมณฑลซันซีดีขึ้นอย่างมากครับ ผมได้คุยกับนักศึกษาไทยที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยซันซี คือน้องจิดาภา ธนัทบวรนันท์เธอบอกว่าอากาศที่ซันซีดีกว่าที่เมืองไทยเสียอีกครับ
อากาศดีเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ รู้สึกว่า เมืองมันเป็นเมืองแห่งความเก่าแก่ รู้สึกว่าถ้าชอบอะไรที่เป็นโบราณหรือว่าสถานที่โบราณการท่องเที่ยวก็มาได้ค่ะ รู้สึกว่าอากาศดีกว่าประเทศไทยคือตั้งแต่มามันไม่ค่อยมี PM เท่าประเทศไทยเลยค่ะ
ครับนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกวันนี้ประเทศจีนยังต้องพึ่งพาพลังงานจากถ่านหินอย่างมาก ทั้งใช้ผลิตไฟฟ้าและให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว เพราะว่าถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานที่มีเหลือเฟือแล้วก็มีต้นทุนถูกที่สุด โดยเฉพาะที่มณฑลซานซีที่มีถ่านหินอยู่เป็นจำนวนมาก ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ ระหว่างที่ผมเรียนอยู่ที่ประเทศจีน ผมเคยเดินทางไปยังมณฑลซานซีเพื่อเที่ยวชมถ้ำหินสลักหยุนกัง ซึ่งเป็น1ใน 4 ของถ้ำหินสลักที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีน แล้วก็เดินทางต่อไปยังอู่ไถซานหรือภูเขาอู่ไถ ซึ่งเป็น1ใน 4 ภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาของจีน ตอนนั้นผมจำได้ว่าเมื่อเดินเข้าไปชมในถ้ำหินสลักหยุนกัง ก็จะพบร่องรอยของคราบเขม่าถ่านหินที่เปรอะเปื้อนเต็มไปหมด ขณะที่ระหว่างการเดินทางไปยังที่ต่างๆ ก็จะพบว่ามณฑลซานซีแห่งนี้เต็มไปด้วยโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสาเหตุที่ทำให้สภาพมลภาวะในซานซีและในประเทศจีนมีการปรับปรุงดีขึ้นอย่างมาก ก็เพราะว่ามีการปฏิรูปโครงสร้างพลังงาน โดยเทคโนโลยีช่วยให้การทำเหมืองถ่านหินและก็การเผาถ่านหินเพื่อผลิตไฟฟ้านั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดมลพิษที่ปล่อยออกมา และในอีกด้านหนึ่งก็มีการพัฒนาพลังงานใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยครับ
ใช่ครับคุณวริศ ช่วงที่เครื่องบินกำลังล่อนลงจอดที่สนามบินซันซีนั้น ผมสังเกตเห็นว่าตามภูเขามีกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า และแผงโซลาร์เซลล์จำนวนมาก นี่ก็คือประจักษ์พยานที่ชัดเจนว่าประเทศจีนกำลังเปลี่ยนมาสู่การใช้พลังงานสะอาดครับ สำหรับในส่วนของพลังงานจากถ่านหินที่จีนยังจำเป็นต้องพึ่งพาอยู่นั้น ก็มีการเปิดรับเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพื่อลดมลภาวะที่เกิดขึ้นตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือการทำเหมืองถ่านหิน โรงไฟฟ้า ไปจนถึงอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาตรวจสอบและควบคุม เพื่อลดมลพิษให้น้อยที่สุดครับ บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนของประเทศไทยเรา ก็ได้เข้าไปร่วมลงทุนในมณฑลซานซี ทั้งในธุรกิจโรงไฟฟ้าถ่านหินและเมืองถ่านหิน ซึ่งทางการมณฑลซานซีก็ชื่นชมว่าได้ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมด้านพลังงานของจีนอย่างมากครับ
ครับคุณสุภชัยนอกจากเรื่องของพลังงานแล้ว รัฐบาลจีนยังกำหนดให้มณฑลซานซีเป็นเขตสาธิตสำหรับการเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจที่พึ่งพาทรัพยากร หรือ Resource Dependent Economy คือระบบเศรษฐกิจที่เดิมพึ่งพาอาศัยอยู่กับอุตสาหกรรมหนักอย่างเช่น เหมืองแร่ การถลุงโลหะ ปิโตรเคมี แต่ว่ารัฐบาลจีนต้องการเปลี่ยนให้เศรษฐกิจซานซีมีความหลากหลายและทันสมัยมากขึ้น เช่น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อาหาร และก็เทคโนโลยีเป็นต้นครับ เพราะอันที่จริงแล้วอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่ามณฑลซานซีเป็นแหล่งอารยธรรมดั้งเดิมของจีน ที่มีความเก่าแก่มากกว่า 5,000 ปี เป็นหนึ่งในมณฑลที่มีโบราณสถานมากที่สุดในประเทศจีน โดยมีแหล่งมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์กรยูเนสโกถึง 3 แห่งคือ เมืองโบราณผิงเหยา ถ้ำหินสลักหยุนกัง แล้วก็ภูเขาอู่ไถนั่นเองครับ
ใช่ครับคุณวริศ มณฑลซันซีมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวอย่างมาก จนมีคำกล่าวว่าถ้าจะชมโบราณสถานบนพื้นดินต้องไปที่ซันซี และถ้าจะชมโบราณวัตถุใต้ดินต้องไปที่สานซีที่อยู่ติดๆกัน ที่มีสุสานจินซีฮ่องเต้นั่นเองครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับผมว่าซันซีมีของดี3อย่าง คือถ่านหิน น้ำส้มสายชูแบบจีน หรือจิ๊กโชและเหล้าเฝินจิ่ว เพราะว่ามณฑลซันซีเป็นแหล่งปลูกธัญพืชทั้งข้าวสาลี ข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ เกาเหลียง ถั่วต่างๆ ธัญพืชเหล่านี้นำมาหมักเป็นจิ๊กโชและกลั่นเป็นเหล้าที่รสชาติเยี่ยมครับ แต่ที่ผมต้องแปลกใจก็คือชาวซันซีใช้น้ำส้มสายชู หรือจิ๊กโชกับทุกอย่างครับ ไม่ใช่แค่ใส่ในอาหารหรือน้ำซุป แต่ยังใช้จิ้มหมั่นโถ ซาลาเปา และยังมีไอศครีม โคลา และน้ำมะพร้าวที่ผสมจิ๊กโชหรือในภาษาจีนกลางเรียกว่าชู่ด้วยครับ ผมลองให้นักศึกษาคนไทยที่มหาวิทยาลัยซันซี คือน้องพิชยาวีพงสิงห์ ลองชิมดูแล้ว ไปฟังความรู้สึกว่ารสชาติเป็นอย่างไรครับ
คือถ้าคนที่ชอบค่ะก็จะชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็ <laughs> ก็คือไม่ชอบเลย
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
รสชาติมันค่อนข้างที่จะแบบ ก็ชู่เลยอะค่ะก็รสชาติชู่เลยแล้วก็นอกจากมีไอติมแล้วก็ยังมีชู่ผสมโค้กด้วยค่ะ ค่ะ คนที่มาเที่ยวที่นี่เขาก็ส่วนมากเขาก็ลองสองอย่างนี้กัน
น้ำส้มสายชูหรือจิ๊กโฉ่วของดีของมณฑลซันซีต้องใช้เวลาหมักอย่างน้อย 400 วัน และก็ยังมีแบบพรีเมียมที่ใช้เวลาหมัก 8 ปี หรือ 10 ปีด้วยครับ รสชาติจึงกลมกล่อม เอามาทำเป็นขนมและเครื่องดื่มได้ด้วยครับ ผมได้ไปชมที่โรงงานผลิตจิ๊กโฉ่วต้นตำรับ จึงได้รู้ว่าช่วงที่โรคโควิดระบาดนั้น ชาวซันซีใช้จิ๊กโฉ่วล้างมือ ล้างภาชนะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ และตอนนี้ยังมีการสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยใช้จิ๊กโฉ่วผลิตเป็นเครื่องสำอาง เพราะช่วยให้ผิวขาว เนียนนุ่ม และดูอ่อนเยาว์ครับ
ครับด้วยความที่มณฑลซันซีเป็นแหล่งเพาะปลูกธัญพืชที่สำคัญของประเทศจีน จึงถือเป็นฐานทางเศรษฐกิจเรื่องปากท้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังจากสงครามยูเครน ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวสาลีสำคัญของโลกปะทุขึ้น ราคาของข้าวสาลีและธัญพืชต่างๆ ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก หลายประเทศในโลกนี้ถึงกับขาดแคลนอาหารอย่างหนัก จึงทำให้เกิดความตระหนักกันว่าความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะครับ
ใช่ครับคุณวริศความอุดมสมบูรณ์ของธัญพืชนี่เองทำให้อาหารประเภทเส้นของซันซีมีความหลากหลายมาก คนที่นี่ไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารหลัก แต่กินอาหารประเภทเส้นและแป้ง โดยอาหารเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของซันซีอีกอย่างหนึ่งก็คือเต่าเสี่ยวเมี่ยน หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้มีดหั่นออกเป็นเส้นๆ นอกจากนี้ก็มีหมั่นโถวซาลาเปา หรืออาหารที่ทำจากธัญพืชต่างๆ อีกหลายสิบแบบ ซึ่งบางอย่างผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อ และไม่เคยกินมาก่อนเลยครับ เรื่องอาหารก็อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งที่ควบคู่กับเรื่องของการท่องเที่ยวได้นะครับ นักศึกษาคนไทยที่มหาวิทยาลัยซันซี น้องนภัสสรคดีรัก ก็บอกว่าเธอชอบอาหารที่นี่ครับ
ที่ประทับใจก็อาจจะเป็นอาหารเพราะบางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็ไม่อร่อย
เช่นไรครับอร่อย
ใช่น่าจะเป็นแบบพวก ปิ้งย่างค่ะใช่มันมีเนื้อแกะด้วยที่แรกก็ไม่ชอบแต่พอลองก็อร่อย
ครับนอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวและแหล่งเพาะปลูกผลิตอาหารที่จะเป็นเศรษฐกิจใหม่ของมณฑลซานซีได้แล้ว ที่เมืองไทหยวนเมืองเอกของมณฑลซานซีก็ยังเป็นที่ตั้งของฐานยิงปล่อยจรวดดาวเทียมอีกด้วย โดยเป็นฐานยิงดาวเทียมที่สำคัญ1ใน4แห่งของประเทศจีน ที่เริ่มต้นใช้งานมาตั้งแต่ปี 2509 เลยทีเดียวครับ ฐานยิงดาวเทียมที่ไทหยวนตั้งอยู่บนระดับความสูง 1,500 เมตร รายล้อมไปด้วยภูเขา ประกอบกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้งทำให้เหมาะแก่การปล่อยดาวเทียมเข้าสู่วงโคจร และในทุกวันนี้ยังใช้เป็นฐานทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปด้วย โดยมีศูนย์เทคนิคและก็ศูนย์ควบคุมสั่งการที่ทันสมัยที่สุดในประเทศจีนครับ
ครับคุณวริศการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของมณฑลซันซีที่ผมได้ไปพบเห็นมานั้น สะท้อนถึงแนวคิดล่าสุดของจีนที่เรียกว่าพลังการผลิตคุณภาพใหม่ ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 3 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่ประเทศไทยเรากำลังปั่นกระแสความวิตกสินค้าราคาถูกจากเมืองจีน แต่ในความเป็นจริงแล้ว จีนได้เปลี่ยนรูปแบบเศรษฐกิจมาเป็นเทคโนโลยีสูง คุณภาพสูง และประสิทธิภาพสูง ผมคิดว่าคนไทยเราต้องเข้าใจจีนอย่างเป็นปัจจุบัน ถึงจะรับมือและอยู่ร่วมกับประเทศจีน ในยุคของพลังการผลิตคุณภาพใหม่ได้ครับ
ครับสำหรับท่านฟังที่อยากไปเยือนมณฑลซานซีสักครั้งก็สามารถไปได้ไม่ยากนะครับ โดยเมืองใหญ่ที่ใกล้ที่สุดกับซานซีก็น่าจะเป็นกรุงปักกิ่ง แล้วก็นั่งเครื่องบินหรือรถไฟต่อไปยังซานซีก็ได้ หรือถ้าอยากบินตรงจากกรุงเทพไปยังเมืองไทหยวน เมืองเอกของมณฑลซานซี ก็มีเที่ยวบินตรงของสายการบิน China Eastern ซึ่งบินตรงระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสนามบินอูซู่ของไทหยวนโดยใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ ท่านผู้ฟังครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ได้เพิ่มช่องทางการเผยแพร่ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับ โดยสามารถค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้นะครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก